มิตรภาพ แฮปปี้ในบทบาทเดินสายสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกลายเป็นมอตโต้ประจำตัวไปแล้ว เห็นได้จากรจนาอึมโฆษกกระทรวงเกษตร ทีมงานคุณภาพของตีนาดิต รัฐมนตรีว่าการเกษตรป่าไม้ และประมงกัมพูชามีภารกิจที่ไทย เข้าพบบิ๊กบิ๊กวงการสื่อไทย ระหว่างที่มาเรียนหลักสูตรบริหารยุทธศาสตร์สื่อมวลชนระดับสูง บยสส รุ่นที่ สาม เพื่อโปรโมทสินค้าโอท็อปวางขายที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นกัมพูชา เป็นจังหวะที่รุ่นเดอะพินิจจารุสมบัติอดีต รองนายก ในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมไทย จีนเข้าคอร์สเรียนหลักสูตรนี้ด้วย อีกทั้งมีความลึกซึ้งในวัฒนธรรมกัมพูชา เพราะพินิจมีเพื่อนรักชื่อพลเอกวิชิตยาทิพย์เป็นนายกสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชา แถมเมื่อได้ลองชิมเม็ดมะม่วงหิมพานต์สินค้าโอท็อปกัมพูชาถึงกับชมป่องเม็ดใหญ่รสชาติเลิศ ถือเป็นหัวเชื้อเชื่อมความสัมพันธ์สองประเทศ